ต่อไปเรามาดูข้อนี้กันเนาะ เขาบอกว่ากลไกในรูปแกนไฮดรอลิกเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ หนึ่ง เมตรต่อวินาที ทำให้แกนหมุนเกิดการเคลื่อนที่รอบจุด O ให้หา r dot r dot dot theta dot และก็ theta dot dot เนาะ ในขณะที่ theta เนี่ยเท่ากับ หกสิบ องศา อันดับแรกเราจะมาวาดรูปก่อน อันดับแรกเลย ตรงนี้คือจุด A เนาะ จุด A ก็คือตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้เป็น R เนาะ ขึ้นไปเป็น R ลงมาเป็น O ลงมาเป็น O แล้วก็มี V ไปตรงนี้ หนึ่ง เมตร ขึ้นไปตรงนี้เป็น R ลงมาเป็น O แล้วก็ไป ไปตรงๆ ตรงนี้คือ V เท่ากับ หนึ่ง เมตรต่อวินาที ตรงนี้เป็นเซตาเนาะ ตรง O ตรงนี้เป็นเซตา ตรงนี้เป็นเซตา ตรงนี้เขาบอกว่ามันยาว ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร หนึ่งห้า เมตร ตรงนี้เป็นรัศมี R เนาะ ตรงนี้ก็เป็น R เหมือนกัน ต่อไปเราทราบแล้วว่า เขาบอกว่าเซตาเนี่ยเท่ากับ หกสิบ เมตรนะ หกสิบ องศาเนาะ หกสิบ องศา ตรงนี้ หกสิบ องศา เราจะทำการตรงนี้ขึ้นไปเป็น เก้าสิบ องศาเนาะ เก้าสิบ เราจะทำการกำหนดเซตาใหม่เนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุม เก้าสิบ องศา แปลว่าตรงนี้ หกสิบ ตรงนี้ก็ต้อง หกสิบ ถูกไหม หกสิบ องศา เพราะว่า เพราะว่าเป็นมุมแย้งกัน แสดงว่ามุมตรงนี้ก็คือ สามสิบ องศาเนาะ เราจะให้มันเป็นเซตาเนาะ เป็นเซตา เซตา อันนี้จะเป็น สามสิบ องศา ในส่วนของ V ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นความเร็วคงที่แสดงว่าตรงนี้เป็น A มันจะเท่ากับศูนย์เนาะ เราก็เลยจะไม่ใช้ A คิด ต่อไปเราจะมาหาแต่ละตัวเนาะ ตอนแรกเราจะหา R ก่อนว่า R เท่าไหร่ ไซน์หกสิบเนี่ย ไซน์หกสิบหรือคือตรงเนี้ยไซน์ก็คือข้ามฉาก ไซน์หกสิบเนี่ยมันจะเท่ากับ ไซน์หกสิบองศาเท่ากับค่ามุมหกสิบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ส่วนด้วย r เนาะ ทีนี้เราจะแก้ออกมาพอเราแก้ออกมาปุ๊บเราจะได้ r เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสาม เมตร อันนี้เป็น r ที่เราจะต้องเอาไปใช้ต่อเนาะ ต่อไปเราจะมาเริ่มหาคำตอบแต่ละตัวเนาะตอนแรกเราจะหา r dot ก่อนนะ r dot r dot จาก วี อาร์ เนี่ยมันจะเท่ากับ r dot เนาะ เราก็มาดูว่า วี อาร์ วี อาร์ ก็คือ v ตัวเนี้ยที่แตกลงมา ในแนวแกน r เนาะก็คือ v sin สามสิบ v sin สามสิบองศาแต่ว่าทิศ r เนี่ยมันทิศขึ้นเนาะทิศขึ้นเป็นบวกแสดงว่า v ตรงนี้ต้องติดลบเนาะเป็น v sin สามสิบ เท่ากับ r dot v ที่ได้คือหนึ่ง v ที่เขากำหนดมาให้คือหนึ่ง พอเราแก้ออกมาแล้วเราจะได้ r dot เนี่ยเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสองหรือก็คือลบ ศูนย์จุดห้า เมตรเนาะ เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที อันนี้คือคำตอบหนึ่งข้อ ต่อไป เราจะหาเซตาดอทเนาะ เราทราบอยู่แล้วว่า วี บี เนี่ย เท่ากับ r เซตาดอท อ๋อไม่ใช่ วี บี ขอโทษขอโทษ v เซตา v เซตาพูดผิดพูดผิด v เซตาเนี่ยเท่ากับ r เซตาดอท v เซตาคือตัว v เนี่ยแตกขึ้นไปในแกนเซตาเนาะอันนี้ทิศมันตรงกันอยู่แล้วแสดงว่าไม่ต้องปิดลบไม่ต้องติดลบ ก็เลยเป็น v cos เซตา เซตาคือสามสิบองศา cos สามสิบ องศาเท่ากับ r เราได้มาตอนแรกคือ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสาม เมตร ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม เมตรคูณกับเซตาดอท v เท่ากับหนึ่ง ก็เป็น cos สามสิบองศาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เซตาดอทพอแก้ออกมาเซตาดอทเนี่ยจะได้เท่ากับ ห้า เรเดียน ต่อวินาทีเนาะ อันนี้เป็นอันที่สองที่เขาถาม ต่อไป เราจะหา r dot dot เนาะ เราได้ r dot มาแล้ว ต่อไปเราจะหา r dot dot ต่อ ปึ๊บ เราจะใช้เป็น ar เนี่ย เท่ากับ r dot dot ลบ r theta dot ทั้งหมดกำลังสอง แต่ว่าอย่างที่บอกไปเขาบอกว่ามันเป็นความเร็วคงที่เนาะ แสดงว่า ar เนี่ยมันต้องเท่ากับศูนย์เนาะ ก็เป็นศูนย์เท่ากับ r dot dot ที่เรายังไม่ทราบมา ลบด้วย r เราได้มาแล้วคือ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม เมตรต่อ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม คูณด้วย theta dot ก็คือห้า rad ที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะ ทั้งหมดกำลังสอง พอเราแก้ออกมาแล้วนะ เราจะได้ r r dot dot เนี่ย เท่ากับ สี่จุดสามสองห้า เมตรต่อวินาทีทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปเราไปหา theta dot dot เนาะ เราจะใช้ตัว a theta เท่ากับ r theta dot dot บวก สอง r dot theta dot เหมือนเดิม มันเป็นความเร็วคงที่แสดงว่า a theta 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 theta เท่ากับศูนย์ r คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม theta dot theta dot dot เรายังไม่ทราบเราก็ติดไว้ บวกด้วย สอง r dot r dot คือลบ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า theta dot คือ ห้า พอเราทำการแก้สมการออกมาแล้วเนาะ เราจะได้ theta dot dot เนี่ย เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้า เรเดียน ต่อวินาทีทั้งหมดกำลังสอง อันนี้เป็นคำตอบที่เขาถามเนาะ ว่า ว่า r dot r dot dot theta dot theta dot dot คือเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือคำตอบ